ตัวตึงฟุตบอลนะบิ๊กแมตช์ครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับก่อนอื่นเลยละกันนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็หวานเจี๊ยบกันไปครับสำหรับทางด้านของบาร์เซโลนานะครับค่ำคืนวันนี้ครับขอหยิบยกทางด้านของนะครับในศึกลาลิก้าสเปนเลยละกันนะครับเวลาตีสามตรงบิ๊กแมตช์ระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับเรอัลโซเซดัดอันดับแปดนั่นเองครับค่ำคืนวันนี้จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านทัพเรือดำน้ำสีเหลืองอย่างบียาร์เรอัลครับอันดับที่ห้าของลีกนั่นเองครับเราไปดูในด้านของผลงานกันก่อนเลยละกันนะครับสำหรับเจ้าถิ่นอย่างเรอัลโซเซดัดอันดับแปดภายใต้การคุมทีมของเฮดโค้ชอย่างทางด้านอีมานอนอัวกาซิลนั่นเองครับก็ถือว่าผลงานในฤดูกาลนี้ครับจากโปรแกรมการแข่งขันสิบแปดนัดที่ผ่านมาในช่วงครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องนะเก็บชัยชนะไปเจ็ดเสมอไหนเสมอกันไปสี่แพ้เจ็ดตอนนี้มีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนนั่นเองครับส่วนผลงานในเกมลีกล่าสุดครับทางด้านของเรอัลโซเซดัดครับบุกแพ้ทางด้านของเซลตาบีโก้ครับไปแบบขาดลอยถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางด้านของในศึกโคปาเดเลครับทางด้านของเรอัลโซเซดัดครับก็บุกอัดคู่แข่งอย่างทางด้านครับพอนเฟรลาดีน่าครับไปแบบขาดลอยถึงสองประตูต่อศูนย์เช่นกันนับในเรื่องของสภาพความพร้อมของทีมวันนี้ครับทางด้านของเรอัลโซเซดัดกับสถานการณ์ตอนนี้นะวันนี้ครับในเรื่องของสภาพความพร้อมจะขาดนักเตะที่ติดโทษแบนแนวรับอย่างด้านอีกอซูเบลเมนอาร์ดีอาร์นั่นเองครับแล้วก็ทางด้านของตัวเจ็บนะครับอย่างทางด้านครับฮามาลี่ครับตาโอเล่แล้วก็รวมถึงกองกลางอย่างอาเซนซักคานยีนั่นเองครับที่จะหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมนะส่วนที่เหลือนะครับก็พร้อมลงสนามเต็มระบบเช่นกันนะครับวันนี้มาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับก็จะมีทางด้านของนะครับคอนปาเชโกนะครับแล้วก็ทางด้านของนายเยฟอาเกิร์ตครับแนวรับตรงกลางจะเป็นทางด้านของมาตินซูเมนเมนดี้และใช้หน้าเป้าครับอย่างด้านมิเกลโอยานซาบันครับที่พร้อมลงล่าตาข่ายนั่นเองจะพบกันทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านทีมอันดับที่ห้าของตารางอย่างด้านเรือดำน้ำสีเหลืองอย่างเบียเรอัลครับก็ถือว่าภายใต้การคุมทีมของเฮสโค้ชครับอย่างด้านมาเซลิโนกาเซียครับถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องครับในฤดูกาลนี้จากโปรแกรมการแข่งขันในเกมลีกสิบแปดนัดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปแปดเหมอไหนเหมอกันไปหกแพ้ไปสี่ครับตอนนี้มีอยู่สามสิบแต้มตามหลังทางด้านของจ่าฝูงอย่างแอตเลติโกมาดริดอยู่สิบสี่คะแนนนั่นเองครับส่วนในด้านของผลงานในเกมลีกล่าสุดครับถือว่าคืนฟอร์มครับบุกอัดทางด้านของเลกาเนสครับไปแบบขาดลอยถึงห้าประตูต่อสองเก็บสามคะแนนมาได้สำเร็จนับในเรื่องของสภาพความพร้อมของทีมครับวันนี้ทางด้านของทีมเยือนอย่างเบียร์แล้วครับก็ยังขาดนักเตะอย่างด้านเยเรมี่ปีโน่ที่ติดโทษแบนนะครับทางด้านของกองหน้าอย่างด้านเอเลียสอัพอาโคมานั่นเองครับรวมถึงทางด้านของผู้รักษาประตูครับอย่างด้านคอนเดครับที่มีอาการบาดเจ็บครับวันนี้ในเรื่องของสภาพความพร้อมค่อนข้างที่จะไม่เต็มร้อยครับส่วนแกนหลักวันนี้ก็จะมีทางด้านของหน้าคู่ครับอย่างด้านเคลาดโมเรโนครับตัวเก่ายืนคู่กับทางด้านของเทียโมแบลลี่ครับตรงกลางจะเป็นทางด้านของนะครับซันติโกมาซันยานะครับและมีแนวรับครับอย่างด้านลาอูนะครับอันบีโอนั่นเองครับที่ลงเป็นแกนหลักในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะส่วนคู่นี้ครับสถิติการพบกันครับในฤดูกาลที่แล้วครับปรากฏว่าใครเป็นทีมเยือนทีมนั้นบุกเก็บสามแต้มครับก่อนเกมคู่นี้นะครับสื่อต่างประเทศครับเชื่อไหมครับว่าทางด้านของหน้าเสือค่อนข้างแปลกครับยกให้ทางด้านของเจ้าทีมอย่างเรอัลโซไซดัดกับเงื่อนไขวันนี้พอสมควรนะจะต้องชนะหนึ่งประตูเฮแขนหนึ่งข้างสองประตูได้หิ้วเลยครับถึงแม้ว่าผลงานในฤดูกาลนี้จะดูเป็นรองทางด้านของนะบียาร์เรอัลก็ตามครับแต่ด้วยผลงานในถิ่นของพวกเขาครับ ตลอด ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการไม่เคยแพ้ใครในบ้านเลยครับยังไงทางด้านของ Big Match ค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่ทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านเรอัลโซไซดัดค่ำคืนวันนี้ปิดประตูแพ้ครับและมีโอกาสที่จะเบียดชนะทางด้านของเบียร์แล้วได้อย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามคะแนนได้สำเร็จอย่างแน่นอนครับและนี่ก็คือฟุตบอลมันนะประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ท่านโชคดีแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ